สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ตอนนี้รถน้ำยาฟอกไตมาส่งถึงที่วัดเลยนะคะ นี่คือน้ำยาฟอกไตของแม่ชีใหญ่นะคะ ที่ทาง โรงพยาบาลนะคะ ส่งมาให้ถึงที่วัดเลย แต่ตอนนี้จะมีเสียงเลื่อยอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่ <laughs> ก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าน้ำยาฟอกไตเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นลังๆ ค่ะ เนี่ยจะเป็นถุงแบบนี้นะคะ น้ำยาฟอกไตถุงนี้จะมีปริมาตรสองกิโล ค่ะ ในหนึ่งลังก็จะมีหกถุงนะคะ สรุปแล้วหนึ่งลังก็จะมีน้ำหนักน้ำหนักสิบสองกิโลนะคะ เป็นน้ำยาล้างไตทางช่องท้องนะคะ เป็น ชนิด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือนนะคะ น้ำยาฟอกไตก็จะมาส่งช่วงต้นเดือน วันนี้กี่ลังคะ สิบแปดนะคะ แต่ พอดีมีเสียงคนเลื่อยไม้อยู่ใกล้ๆก็จะไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่ กุฏิหลังนี้นะคะ คือกุฏิหลังแรกที่แม่ชีมาอยู่ตั้งแต่มาบวชแรกๆเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ใช้เป็นที่เก็บน้ำยาล้างไต ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าพี่ๆเขาทำงานหนักมากเลย <laughs> แบกลังน้ำยา แต่ละลังมีน้ำหนักสิบสองกิโลนะคะ สิบสองกิโลคูณสามก็ประมาณสามสิบหกกิโลนะคะ เพราะว่าหนึ่งถุงก็สองกิโล หนึ่งลังมีหกถุง ห้องเก็บน้ำยาของแม่นะคะ พี่พี่ได้แยกไหมว่าอันอันไหนอันเก่า อันเก่าอยู่ทางนี้เนาะค่ะ อันนี้ตัวใหม่ แล้วจะไปส่งที่ไหนต่อคะ นี่นะคะ จะมาเป็นรถอย่างนี้เลยนะคะ รถส่งน้ำยา เป็นของไปรษณีย์ไทยนะคะเดี๋ยวแม่ชีเซ็น ค่ะ รถที่ขนส่งรถที่ขนส่งน้ำยานะคะ จะเป็นรถของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่ค้าน้ำของ เอ่อ